หลังจากที่เราได้นำสัมภาระไปเก็บไว้ ที่โรงแรมแล้วนะครับ เราก็ได้ให้ คนที่เขารับจ้างเหมาพาเราเที่ยวนะครับ ก็คือ วันนี้เราเหมาเขาตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ น สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เขาคิดเรา หนึ่งพัน บาท ให้เขาพาเราไปสถานที่เที่ยวสำคัญของวังเวียงนะครับ ก็อาทิเช่น บลูลากูนหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ ทึบปิ้งนะครับ ผาหนามชัยเราไม่ได้ไปนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางจากโรงแรมนะครับ ผ่านตัวเมือง มุ่งหน้าไปยัง บลูลากูนสองนะครับ ก็บอกบลูลากูนสองจะถึงก่อน ตอนนี้ก็เป็นเส้นทาง จาก เมืองวังเวียงนะครับ ตัวตัวเมืองนะครับ ออกมาด้านนอกนะครับ เป็นเส้นทางนอกเมือง เลาะริมน้ำซองนะครับ ตอนนี้ตะกี้นี่ข้ามสะพานมานะครับ อันนี้เป็น ด้านซ้ายมือเป็นเป็นแม่น้ำซองนะครับ ก็ยังเป็นป่าอยู่ครับ ถนนเป็นลาดยางแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ถนนก็ยังใช้ได้อยู่ บางช่วงที่เขาทำเป็นร้านอาหารเขาก็จะทำเป็น ก็จะไม่ไม่ใช่เป็นป่านะครับ เป็นเป็นตลิ่งที่ลงไปด้านล่างได้ครับ เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารก็อยู่เรียงรายตามริมแม่น้ำซองนะครับ ถนนก็เลียบแม่น้ำซองไป ไป ที่บลูลากูนสองนะครับ ก็จะให้ชมบรรยากาศ ข้างทางนะครับ
หลังจากที่วิ่งเลาะริมแม่น้ำซองมาสักระยะหนึ่งก็ รถก็ได้เลี้ยวเข้ามา เส้นด้านในนะครับ ถนนด้านในก็จะเห็นภูเขาหินปูน ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นจุดเด่นของเมืองวังเวียงนะครับ วังเวียงก็จะเป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยภูเขาหินปูน นะครับ จึงทำให้ น้ำที่ซึมมาจากด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น มีลักษณะของ แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ซึ่งแคลเซียมคาร์บอเนตนี้จะเป็นตัวที่ทำให้น้ำตกตะกอน ทำให้น้ำนั้นใส ในเดิมทีทีเดียวนะครับ มันจะมีบ่อน้ำที่เรียกว่าบลูลากูนเนี่ยนี่คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันนะครับ ก็ก็จะได้เห็นว่าใสจริงไหมนะครับ เพราะน้ำที่ใสนั้นเกิดจากการที่แคลเซียมคาร์บอเนตครับไปละลายในน้ำแล้วทำให้น้ำตกตะกอนจึงเหลือแต่น้ำใสๆนะครับ น้ำใสๆแล้วก็สะท้อนกับท้องฟ้าทำให้ ให้น้ำเป็นสีฟ้าอมเขียวนะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้รถกำลังวิ่งผ่านไปบนเส้นทางที่ ไม่ได้เลาะริมแม่น้ำสองแล้วนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชน ผ่านเลือกสวนไร่นาของ ของคนท้องถิ่นนะครับ ของคนชุมชน บางที่ก็จะจัดเป็นเนี่ยครับ อันนี้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของเกสต์เฮาส์หรือเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านทรงโมเดิร์นแล้วนะครับอ้าวมีรถของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขาเช่าขับ รถ บัสอะไร buggy หรือรถโกคาร์ทนะครับ ขับสวนทางเรามา เป็นขบวนเลยนะครับ อ่านี่ก็จะให้ชมบรรยากาศนะครับข้างทางใน เส้นทางที่จะไปบลูลากูน คนขับก็เป็นบลูลากูนสามนะครับ บูลากันบลูลากูนหนึ่งก็จะไปอีกที่นึง เขาบอกว่าบลูลากูนนี้ก็เดิมทีก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติมีไม่กี่แห่ง ตอนนี้เหมือนจะขุดแล้วเจอน้ำที่ซึมมันออกมาจากใต้ดินก็ มีหลายแห่งนะกระจายอยู่ตาม เหมือนอยู่ทุกมุมเมืองของเมืองวังเวียง เลยนะครับ รถก็วิ่งเข้ามาบนถนนที่เป็นถนนลูกรังนะครับ ทางก็กำลังก่อสร้างมีการวางท่อ ระบายน้ำนะครับ เป็นหินเป็นดิน ก็วิ่งค่อนข้างลำบากนะครับ มีฝุ่นกระจายอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศด้านหลังรถวิ่งไปแล้วนี่ก็จะมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมา ก็ชมบรรยากาศความสวยงามตามธรรมชาติยังเป็นเมืองที่อยู่ ในลักษณะของธรรมชาติ ผู้คนก็มักจะแวะเวียนเข้ามาที่วังเวียง วังเวียงก็เป็นเมือง เมืองหนึ่งของแขวงเวียงจันทร์นะครับ ซึ่งห่างจากตัวเวียงจันทร์ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร ตรงนี้ก็วิ่งเข้ามาบนถนนที่เขากำลังก่อสร้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาหินปูนที่ วางเรียงรายสลับซับซ้อนตามธรรมชาติ หรือที่นักท่องเที่ยวขนานว่าเป็นกุ้ยหลินเมือง laos นะ นี่ก็จะมีเป็นบ้านคนเป็นพื้นที่ การเกษตรมีการล้อมรั้วไว้ ก็บ้านเรือนของชุมชนก็ ของคน ท้องถิ่นก็จะอยู่กันกระจัดกระจายนะครับ บางจุดก็จะอยู่ในนี้อยู่มีสามหลังนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเปิดเป็นโรงแรมเป็นที่พักหรือเป็นเกสต์เฮาส์นะครับ มีชื่อด้วยนะครับ อ่านไม่ทัน รถก็จะวิ่งไปตามถนนเส้นทางนี้ นะครับ ตอนนี้เข้ามาบนถนนที่เป็นดินลูกรังเป็นฝุ่นนะครับ ดินฝุ่น เห็นป้ายเลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวเป็นบลูลากูนแล้วนะครับ บลูลากูน อ่านไม่ทันเลี้ยวเข้ามานะครับ เลี้ยวเข้ามาก็จะเสียค่า มาผ่านประตูเข้าไป นี่ผมได้รถได้จอดแล้วได้ชำระค่าผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับ คนละ ยี่สิบพันกีบนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยตามเสียงธรรมชาติในเสียงนกร้อง เสียงน้ำไหล อ่าแล้วก็จะเดินเข้าไป
ได้ได้
บรรยากาศเงียบสงบบลูลากูนแห่งนี้เหมือนจะนักท่องเที่ยววันนี้ไม่ค่อยมีมากนักนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งนึงด้านด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ที่สำหรับ เล่นน้ำหรือที่เรียกว่า บลูลากูนครับหรือสระน้ำสีฟ้า น้ำใสสะอาดมากนะครับ และเย็นมากเลยนะครับน้ำในสระนี้ จะมี ฝรั่งเล่นอยู่ สามสี่ คนนะครับ ก็โชคดีไม่ค่อยมีคนท่องเที่ยวเยอะ เงียบสงบมากนะครับในบรรยากาศตรงนี้ ด้านหลังก็จะโอบล้อมด้วยภูเขาหินปูน ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ หรือที่เรียกว่าบลูลากูนนะครับเป็นสระน้ำสีฟ้าสวยมากเลยนะครับใสจริงๆครับ ตามตามที่หลักทางวิทยาศาสตร์บอกไว้ว่าน้ำที่ซึมมาจากเขาหินปูนนี่จะโดน แคลเซียมคาร์บอเนตละลายมาแล้วก็ทำให้ตกตะกอนจึงน้ำจึงใสมาก มองดูก็เป็นสีฟ้าอมเขียวนะครับ ก็จึงเรียกว่าบลูลากูนนั่นเองนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นฝรั่งเล่นอยู่ นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มคนไทยเข้ามาอีก สามสี่ คน นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วกลุ่มของเราก็เล่นน้ำอยู่ในตรงนี้ เดี๋ยวก็จะให้ชมบรรยากาศนะครับใน ในบลูลากูนแห่งนี้นะครับ นอกจากเสียงเล่นน้ำและเสียงคุยกันในสระน้ำแล้วนะครับบริเวณโดยโดยรอบนี้เงียบสงบมากนะครับ ผมได้เดินดูแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในสระน้ำหรือที่เรียกว่าบลูลากูนนี่นะครับ ฝรั่งก็ลงมาเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นไปอาบแดดแล้วก็ลงมานะครับโน่นนั่งอยู่ที่แพตรงโน้นสามคนนะครับ มุมไกลๆโน้นนะครับ กล้องผมซูมไม่ถึงนะครับ ส่วนสมาชิกเราก็เล่นอยู่ตรงนี้สามคนนะครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศในบลูลากูนแห่งนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ จบจากตรงนี้เราก็จะให้คนขับรถพาไป ที่อีกที่หนึ่งที่เดี๋ยวต้องไปถามเขาดูครับว่าตรงไหนที่เราจะเดินทางไม่ไกลมากนัก ตามที่เราได้ตกลงกับเขาไว้นะครับ ครับหลังจากได้เล่นน้ำจนพึงพอใจแล้วเราก็ ได้บอกให้คนขับรถเขามารับนะครับ แล้วก็จะได้เดินทางไป แหล่งท่องเที่ยวที่อื่นต่อไปนะครับ ผมก็จะขอปิดคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ